ดูค่ะ เจออลังการค่ะทุกคนค่ะ มานี่ค่ะ อลังการมาแล้ว อยากเจอแบบนี้ไปทั้งป่าเนาะค่ะ ถ้าเจอแบบนี้ไปทั้งป่านี่โอ้ ไม่ต้องบรรยาย เก็บแค่เก็บก็เหนื่อยแล้วเชิญว่าพี่น้อง ถ้าเจอแบบนี้ทั้งป่าแค่เก็บก็เหนื่อย มาค่ะทุกท่าน เข้าป่านำกันกับต้อจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้ามานี่ค่ะ เก็บมวลมวลนำกันเลยเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ลุยด้วยกันค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงยุงบ่จ้า ยุงก็สิหามโตออกป่า ยังดีนะเด่น เอามุ้งมาครอบหัวไว้ได้ มันโพดน้ำมันละแตก ต้อก็เก็บมาได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะ เก็บมาเรื่อยๆ เก็บไปทั้งวันค่ะมื้อนี้ค่ะ เก็บทั้งวัน มื้อนี้สิได้หลายปันไดเนาะค่ะ เก็บเบิดมื้อเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆใจเย็นๆ เก็บไปคนเดียว กลุ่มนี้เพิ่นอยู่ทางรถไถเพิ่นเลยนั่น เพิ่นเลยเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ เพิ่นได้ออกหลาย นี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นว่า เวลาเป็นเงินเป็นทอง มันก็สิเป็นจั่งซี่แหละเนาะจ้ะ เวลาเป็นเงินเป็นทองป่ะนะ เบิ่งแน่ อย่านั่งหายใจถิ่มซื่อๆขยามมีเงินในป่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นั่งหายใจถิ่มซื่อๆเฮ็ดหยัง มีแฮงอยู่กับทำมาหากินไป คันอายุมากไปแล้วก็ทำมาหากินไปบ่ได้ก็ให้ลูกเต้าดูแลไปซะละ ต่อ หวังลูกได้บ่บู๊เพิ่นเขามาอยู่เมียงนอกเมียงนาเขาก็ เฮ็ดอัน ชีวิตคือประเทศนี้ไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวก็อยากกลับขึ้นไปอยู่บ้านเฮาอยู่ มันก็หลายอยู่เนาะค่ะ อยู่ริมทางรถไถ นะคะ ริมทางโอ้ยกรอบคักแท้ <laughs> เก็บเห็ดบัดใดเนาะพี่น้องเนาะ มันน่ะ กรอบ อยากได้ขามันนำสินะ เจอกลุ่มใหญ่อีกแล้วค่ะ เจอกลุ่มใหญ่ๆอีกแล้ว ต้อเมียดิค่ะทุกคนค่ะ ต้อเมียต้อเลยบ่ได้เว้าเนาะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้อพูดบ่ออกนะคะทุกคนเพราะว่าต้น ต้อเมียแหงมือนี่จ้ะ ดูค่ะ เก็บด้วยกัน ก็สิเก็บยากจักหน้อยเนาะค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า เอ่อเห็ดมัน ขาสั่นนะคะ เห็ดมันเปียก อมน้ำเห็ดอมน้ำเลยเก็บยากจักหน้อยเนาะจ้ะ แต่กับมันดีอยู่พี่น้อง มาค่ะมามาเก็บนำกันแบบเนี้ย เก็บเบิดนี่แล้วก็สิ เบิดสุดป่านี่แล้วก็สิกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้จ้ะ สุดป่านี่ก็สิกลับบ้านแล้ว ล่าแล้วมื้อนี้จ้ะพี่น้องค่ะ ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆนำ เห็ดมันอัน เห็ดมันอันนั้นน้ำแล้วก็มันอยู่กลางแก้งมันขาสั่นนะพี่น้อง มันก็เห็ดเอายากเนาะค่ะ ใครตัวมันเป็นดอกไงขึ้นมา มีดปาดเอาได้อยู่ จะสิปาดใช้ซื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นกอเป็นกอซะแล้วปาดยาก ปาดมองได้ก็แตก เห็ดน้อยเห็ดอ่อน ป้าเห็ดก็โดนตัดหมดค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้เพิ่นเหยียบยำหมองเห็ดเบิดรถจ้า แต่ว่ากะ เขามาหาเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าก็พอได้อยู่ บางจุดมองเห็ดเพิ่นกะบ่นั่น เหยียบเนาะค่ะ ดอกใหญ่ๆสิก็ไข่แน่บางหนึ่งมันดอกน้อยค่ะ ยุงก็ได้ นี่ค่ะ เจ้าเขามาในมุ้งเห็ดหยัง เพิ่งจะโอ้เบิ่งแน่ แต่คือเก่า มื้อนี้ต้อก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ก็มื้อนี้ไปเก็บรวมกันได้ทั้งหมดสามคลิปเนาะค่ะสามคลิปต้อก็ได้ถังมาเกือบเกือบสองถังเนาะค่ะทุกคนค่ะ ได้เกือบสองถังได้เห็ด ดอกบ่ใหญ่หรอกค่ะ ดอกน้อยๆนี่แหละค่ะ หนักมากค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะทุกคนเพราะว่า ต้อเก็บทั้งวันค่ะ ทำได้สามคลิปก็ได้เห็ดเกือบสองถังเต็มๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ กลับมาบ้านแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อนะคะทุกคน ต้อจะเอาไปทำความสะอาดคัดไส้เนาะค่ะมานี่จ้า สวัสดีค่ะ